ฝนตกแรงมากครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ฝนตกแรงมากครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ฝนตกทั่วฟ้าหรือเปล่า ตอนนี้ที่ปลวกแดงนะครับหมู่บ้านเดอะมิก ฟ้าร้อง ฝน นะครับตอนนี้ แรงมากฟ้าแลบพับ น่ากลัวครับ มาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ บรรยากาศน่านอนมาก แต่ทนไม่ได้นะครับว่าจะเราจะต้องมาเก็บภาพ เก็บเสียงนะครับให้ เพื่อนๆนะครับที่บางพื้นที่ยังร้อนระอุอยู่ นะครับในหน้านี้ ได้ชมกัน ตอนนี้เป็นห่วงซอยสุพรรณมากครับ ซอยสุพรรณไม่แน่ใจว่าจะท่วมอีกหรือเปล่านะครับ ต้องรอกันตอนเย็นนะครับว่าจะ ตกนานแค่ไหน โอเค พยากรณ์ก็ไม่ได้ดูนะครับวันนี้ รู้แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะ หนัก หนักขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าแลบฟ้าร้องกันใหญ่เลย ไม่รู้จะแข่งกันร้องไปถึงไหน ทั้งเสียงนกเขาเนี่ยโอ้โหกุ๊กกรูกุ๊กกรูอยู่นั่นแหละ ร้องเข้าไป ฟ้าก็ร้องไม่แพ้กัน ตอนนี้อยู่ที่ปลวกแดงมายังพรนะครับ บรรยากาศได้โคตรดีเลย โอ้โหฟ้าแลบอีกแล้ว มีแต่เสียงฟ้านะตอนเนี้ย โชคดีที่ไม่มีลม ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็ดู ลมแรงพอสมควรนะครับ ดูจากหลังรถยนต์ นะครับรถผมที่จอดอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นไอฝนนะครับลมลมลมพัดแบบ แรงมาก โอ้โห อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าฟ้าเขา เขาเป็นอะไร ฟ้าแลบ ครับ ฟ้าแลบน่ากลัวครับน่ากลัวมาก น่ากลัวมากตอนนี้ แต่ก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดู ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะครับเริ่มหนาวแล้ว โอ้ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทางที่อื่นนะฝนตกแบบนี้หรือเปล่า ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้แชร์ ได้แชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์ว่าฝนตกฟ้าร้องตอนนี้ไหม นะครับแถวภาคอื่นจังหวัดอื่นอำเภออื่น นะครับหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ตกแบบนี้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ที่ปลวกแดงนะครับ มาบยางพรของเราเนี่ย ฝนตกเยอะแรงมาก นะครับแล้วก็ฟ้า ฟ้าเหมือนจะพิโรธอะไรสักอย่างหนึ่ง ฟ้าแลบตลอดเลย โอเคครับ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสิงโตลูกพ่อแม่ ด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจบด้วยคลิปนี้ นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ